สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัชขู่สุคนเด้อพ่อคือเก่าคือเด้อ <laughs> พ่อใช้ก็อยากลงมาวันนี้ สบายดีปะลุงนะแม่ อืมเอา มาเก็บกำข้าว ไปไปขึ้นไปอยู่รถผู้ป้าป้า แม่จะมาเก็บกำข้าวเดี๋ยวไว้มันปาดขาไปเลยนี่ มาพี่สิอุ้มไว้ สบายดี สบายดีจ้าจ้า เพิ่นให้ได้หนูหนูมาไว้ไว้มันปาดขาเลยเห็นบ่นั่น นั่น นั่นอุ้มแน่อุ้มแน่เห็นบ่ เจ็บแล้วนั่น เมื่อนี้บ่ฮ้อนปันใดเนาะมันแบบว่าฮ้อนอยู่แต่มันบดฮะเด้ ยังไข่กวานนี่ อย่างกระลุงมาค่ำนี่ สองโมงปลาย น้องเพลว สู้ชีวิต หนาว อาบแล้วเด้ อาบแล้วเพิ่งลงมาชิมาอาบน้ำอาบน้ำอีกเลย ไปขึ้นไปได้ยังอาบมืออาบอยู่เฮือน อืม อืม เอื้อม เอื้อมไปนะ โบลายไปได้เขามันโบนา เถอะ เอาเจอหน้าก็ชิได้แบบเห็ดเป็นผ่อน ผู้ช่วยช่วยยุ่ง อยากไปหันอยากไปนี่ นั่งท่าปริพป้าขับรถไปหาเอาโบทันได้จ้ะ อือ สบายดีป้าลุงก่อนไว้ใครจะขึ้นรถนำป้าป้าไว้ ไว้ฮันเดค่ะรถ วิโก้คอยาวจอดอยู่ทางหลังให้ไว้ สบายดีจ้ะ สบายดีจ้าจ้ะ จ้าป้าลุงเถอะไว้ จ้าป้าลุงเถอะไว้ อือชนดากเจ้าเราแหละ อืม จ้าจ้าปะลุงนะแม่คนน้อย คนน้อยเยี่ยมดูเยี่ยมดู บูดขึ้นยังเลย จ้าเอ๋ มันอย่างนั้นนะกกไม้ อืม ลิ้นขี้ดินอย่าเอาอมเด้อขลิ้นจะขี้ดินเลยอย่าอมเด้อลูก
อมยิ้ม
อืมโมเมนต์อมยิ้มได้ขี้ดินได้น่ะนะ
กินไก
อืม่
กินไข่
ดินชายแม่น่ะ
กินไข่
เออดินชายดินชาย
กินกิน
อ่ะดินชาย
ไก่
สะพอนกับน้องแพรวคนเก็บ เก็บแล้วก็คนขึ้นรถ บ่ได้รถเลยเนี่ยน้อยหนึ่ง ออกพอใช้แม่สิเอาพยางไม่ใช่รถเลย
ยับออก
น้องแพรวเป็นลมเลย เพิ่นแดดสบายดีป้าลุงไหมพลอยชัย จะจ้ามึงดูจะจ้าคือไอ้แพรวค่ะ ตกเด้อผู้ ผู้นานเป็นลมเนาะเอ้ยแพรวแล้วบัดนี้ ตกตก
ขาดเป้า
พอใช้สบายดีเอ้ยแพรว
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สกุลทุกคนนะจ๊ะปาลุง
ไว้ เรียกไอ้แพรวสบายดีสบายดีจ้า ป้าลุง
สวัสดีจ้า
ป้าลุง ทำจีคล้ายเลยค่ะ <laughs> ผ้าปูน
โนโนโน
บูดแดง
มุนแดง เรื่องแพรว แกล้งกันแล้ว
โอมา โอมา
อย่าอย่าอย่าเฮ็ดค่อยสิ อย่าเฮ็ดค่อยเว้าดู
ถอย
เห็ดมาเห็ดโดดอ่ะ
เออ อย่าอย่าเฮ็ดค่อย
ถอย
<laughs> อย่า
นา
เฮ็ดค่อย
เคย
ค่อยจักกะจี้
กระแดก ข้าวเหนียว ไปจากไปห้องจักรจีจักรแดกเนาะ
เช็ดเช็ดมาอยู่เอ้ยแพ้วพี่เอ้ยแพ้วถอยมาพี่อีกเอ้ยแพ้วทางหลังมันแดดได้ ห่าน ตึมรถ เดี๋ยวคายได้แผว
คนแข่งลายคนแข่งหันนั่นแหละ ตัดแต่เส้นบ้าง
บง
อืม บง บ่แม่นลูกบ่แม่นดอกหญ้า
บงบงบงกระบงกระบง
บง
เดี๋ยวนี้เอ้ยแพ้วเอ้ยแพ้วได้
บง
เอิ้นเอ้ยแพ้วดู
บง
เอิ้นเอ้ยแพ้วก่อน
บง
เออกระบงกับกระบง
บง
เอื้อยแพ้วจับกระบง
จับบง
เอ้าเกือบ
เดี๋ยวแขวหลุด
อืมเกือบแขวหัก ขุบหนูลูก เจ็บมือเป่าให้นะแพ้ว
ได้เลย
บง
เออกระบง
บงครับ
อืมกระบงครบกระบงคน ล่มเด้อล่มเด้อ
ปากแตกน้อย
ก่อนที่คนเข้าขึ้นพาเล่นกันต้องพอใช้ก่อน ดูหน้าพันกระมวนได้พัน อยากลงมาแล้วได้ ลงมาช่วยยุ่งแล้วนะ อืมกอดเอิก อืม
แต่ห้าบ่งใช่ไหม
กอดเอิกพอใช้ยังไม่ได้เห็นยังพอใช้หวนนะ
แบบงอ
เฮ้ย เห็ดทางเงาะดูพลอย มิวกี้น่ะชิย่านได้มิวกี้
กระบงกระบงเลย
เก็บมากองไว้บางเดียว แพ้อยู่นอกหรือแพ้ว มีคนเข่ามากองไว้บางเดียวเด้อ เดี๋ยวขึ้น
ว่าบ่เป็นระเบียบเลย
ดีๆเด้อข้าวน้ำมันก็สิบ่เบิดเลย
เดี๋ยวมันก็สิเต็มรถก่อนแล้วไหม ฮะ
กองไว้สิรถลงมาได้กับใครเนี่ย ฮ้อน ฮ้อนแดด เก็บเข่าขึ้นรถก่อนพี่น้องเอ้ย ให้บางใหญ่หนึ่งยังขนาดเนาะ เข่าได้น้อยหนึ่ง ให้นี่บ่ค่อยนักอีกเนาะ
เอาตอกนะ ตอก
พอใช้ให้อยากมากขึ้นรถนี่แหละ ลมพัดตึงมาเด้อพาย รถก็คือว่า ข้อต่ำๆ พายมาขึ้นรถพาย พามันขึ้นรถก่อน ทาแน่ทาแน่
เธอเราไม่ได้ขึ้นโน่
<laughs> น้องแพรว ทาพอใช้นะ เออเออเจ้าก็ตีมันอย่างกว่าทันนี่นี่ ทางอ่อยๆแล้วอยากขึ้นรถนะพ่อ เด้นี่พ่อที่จอดอยู่นี่นี่ ฮะเด้ ตอนนี้ก็มาหอดเที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง จะผ่อนเปิดหัว ไปหาเกิบพอใช้ก่อนเกิบพอใช้เหี่ยไอ้แพ้วนี่นั่งรถบ่เบิกเลย
ผู้ใด
บ่เบิกเลยเกิบน้องเหี่ยนี่ อ้าวพลอย รับเบ้ออยู่เทิง ตอนนี้ก็มาหอดเที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง ทั้งขี้เพื่องขี้หยาขี้ยุมันแหละ อันเดรวมๆแล้วก็ประมาณนี้เข้าก็ได้
คุณก็เอาไปภาพสองภาพสามเลยสิ <laughs> ทำไมก็ต้องเอาทีละอัน <laughs> ไม่เข้าใจ
เรียงแล้วนะวะ ทิ่มลง
เลี้ยงแล้วแหละ อ่ะ เบิดเขาดอนนี่เต็มอยู่บ่หอ
เขาดอปะนั้นฮะ
โอ้
เออ
ทันคาย
ในเหล้าเลยจ้ะอะไรในอันตูบเลยตูบหน่อย
เขา เขา เขาอันนั้นเขาปู
เอียงเลย หักแล้ว
เขาปลูกเอาไว้เห็ดแนว เอิ้นพันข้าวข้าว
พันเขาเขาพัน
ลูกเขาเหนียว
<laughs> พอดีเด้อ ส่งจะบ่เหมาะสม เบิ่งนุ่งตีนก็สีเหลือง เสื้อก็สีเหลือง มันเสื้อทางหน้าเป็นสีฟ้าส่งก็สีดำ เบิ่งหาแต่หัวตะท่าก็สีดำไปเลย
ย่องเอาไปกินเลยเนาะ
เช็ดเช็ด
ย่องเอาไปตีเลย เลี้ยงกองไว้แล้วเลี้ยง เอาหลายๆหน่อยเด้อ ตัดเอายาวๆหน่อย เอาลงวัดพร้อม อื่นน้องแพ้วก็ต้องลง
ไม่
วันออกพรรษาได้อื่นนี่
เบิกสภาพพ่อ พ่อรับในวัดนะคะว่า
จบคลิปก่อน โอเคนะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้สำนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเราพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วบ๊ายบาย